ตำรวจที่จังหวัดยะลาค่ะก็ยังไม่ฟันธงนะคะจากเหตุการณ์ที่สามีภรรยาได้มีการยิงกันจนเสียชีวิตค่ะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนก่อเหตุนะคะตอนนี้ก็มีการรอเรื่องของการผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนก่อนค่ะถึงจะมีการสรุปสำนวนได้ค่ะ จากเหตุการณ์ยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต2รายในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยะลาในช่วงค่ำของวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าจากการสอบสวนในเบื้องต้นก็ทราบว่าเพื่อนบ้านค่ะได้มีการโทรมาแจ้งที่0191นะคะก็แจ้งว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยค่ะเดินถือปืนอยู่หน้าบ้านนะคะหลังจากนั้นไม่นานค่ะทั้งคู่ก็เสียชีวิตแล้วก็อาจจะได้มีการได้ยินเสียงปืนด้วยจากการสืบสวนของทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะก็ต้องมีการตรวจเรื่องของคราบเขม่าวดินปืนที่เกิดจาก
ครับ
มือของทั้งคู่นะคะเมื่อทราบผลเขม่าวดินปืนแล้วก็จะมีการไปตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามาจากที่ไหนมาจากของใครและบาดแผลที่เขาพบนะคะก็คือมีการเจาะยิงที่ศีรษะค่ะเมื่อทราบแล้วอย่างที่บอกไปก็จะมีการสรุปสำนวนอีกแล้วก็ในที่เกิดเหตุก็มีการพบปืนนะคะอยู่ระหว่างศพของ ผู้เสียชีวิตของทั้งคู่ค่ะก็คือปืนอยู่ตรงกลางแต่ในส่วนของการนำผู้บาดเจ็บที่ไปส่งภายหลังเขาบอกว่ามีการเสียชีวิตก็คือเป็นผู้ชายเราก็เลยบอกว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะคะว่าไม่รู้ว่าทางมูลนิธินะคะพอมีการพลิกศพแล้วอาจจะไปโดนปืนจากจุดไหนเดี๋ยวต้องมีการสอบถาม ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
ซึ่งทางด้านของปืนที่เป็นในการก่อเหตุนะครับเป็นของผู้หญิงก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับโดยมีการสอบสวนนะครับว่าใครยิงใครก่อนหรือว่าจะเป็นการยื้อแย่งกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแผลที่ขาแล้วก็อาจจะเกิดนะครับเรื่องของการแย่งกันก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้เวลาในการสืบสวนอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งนะครับว่าท่านใดเป็นเรื่องของการก่อเหตุว่าใครฆ่าใครก่อนนะครับขณะที่บรรยากาศนะครับของบ้านผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองรายนะครับเช้านี้ก็พบว่าปิดประตูรั้วครับมีเพียงสุนัข2ตัวเท่านั้นนะครับเดินวนอยู่ภายในบ้านและก็นอกบ้านเสียงเห่าส่งเสียงดังนะครับโดยทางเพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้หญิงนะครับก็เป็นคนนิสัยดีนะครับมีอัธยาศัยที่ดีกับเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแล้วเช้าๆก็จะมีการจูงสุนัขนะครับออกมาเดินนะครับทักทายกันนะครับพอได้ทราบข่าวก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าก็เคยเห็นแฟนเขาเหมือนกันไม่เคยเห็นนะครับแฟนของคนที่เกิดเหตุนะครับโดยทั้งสองเนี่ยก็รู้จักกันนะครับตอนก่อนเกิดเหตุซะด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับก็จะได้ยินเสียงปืนทั้งทันนะครับพอดีว่าเหตุเนี่ยก็ทราบนะครับว่าเกิดขึ้นไม่นานทางตำรวจก็เข้ามาเต็มพื้นที่กันหมดแล้วนะครับ